คุณเคยคิดไหมว่าอาจารย์คนหนึ่งสามารถให้ศิษย์ตกในวิชาภาษาแม่ของตัวเองได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับต้องหลั่งน้ำตาเพราะความจริงที่ศิษย์คนนั้นเปิดเผยนี่คือเรื่องราวของศาสตราจารย์ชาวอเมริกันและหญิงสาวชาวไทยที่เกรด F เพียงครั้งเดียวได้เปลี่ยนทั้งชีวิตและเผยความหมายแท้จริงของภาษา นักศึกษาหญิงชาวไทยคนหนึ่งชื่อว่ามนกำลังเรียนวิชาเขียนภาษาไทยกับศาสตราจารย์ชาวอเมริกันที่มหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพอาจารย์คนนี้มีชื่อเสียงในด้านความเข้มงวดและมาตรฐานที่สูงมาก แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนไทยแต่เขาศึกษาภาษาไทยอย่างจริงจังมาหลายปีและสอนนักศึกษาหลายรุ่นให้เข้าใจทั้งหลักภาษาและศิลปะการเขียน เมื่อถึงเวลาส่งงานมนตั้งใจอย่างหนักเขียนเรียงความเกี่ยวกับความทรงจำในวัยเด็กด้วยภาษาที่เธอคิดว่าลึกซึ้งและจริงใจที่สุดแต่เมื่อศาสตราจารย์ตรวจงานเขากลับให้เกรด F ทันทีเหตุผลของเขาคือเรียงความเต็มไปด้วยประโยคที่ไม่เป็นทางการคำศัพท์ที่ไม่ตรงตามหลักไวยากรณ์และยังมีภาษาพื้นบ้านแฝงอยู่มากมาย มนรู้สึกเสียใจและสับสนเพราะสิ่งที่เธอเขียนมาจากหัวใจเธอไม่ได้คิดว่าเป็นความผิดพลาดแต่เป็นตัวตนของเธอเองหลังเลิกเรียนเธอเดินเข้าไปหาอาจารย์และเอ่ยเสียงสั่นว่า อาจารย์คะภาษาไทยที่หนูเขียนมันอาจจะไม่ถูกตามตำราแต่เป็นภาษาที่แม่ของหนูพูดกับหนูมาตลอดเป็นภาษาที่คุณยายเล่านิทานให้หนูฟังก่อนนอนเป็นภาษาที่เต็มไปด้วยความรักและความทรงจำหนูไม่อยากให้มันถูกตัดสินว่าเป็นความผิดพลาด ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันนิ่งไปสักพักสีหน้าที่เคร่งครัดค่อยๆเปลี่ยนเป็นความอ่อนไหวเขานึกย้อนถึงภาษาของบ้านเกิดตนเองภาษาอังกฤษที่แม่เคยกล่อมเขาเวลานอนและสำเนียงท้องถิ่นที่ทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นของครอบครัวน้ำตาคลอเบ้าเขากล่าวกับมนว่า ผมลืมไปว่าภาษามันไม่ใช่แค่กฎเกณฑ์แต่เป็นวิถีชีวิตเป็นความทรงจำและเป็นหัวใจของแต่ละคน ศาสตราจารย์คนนั้นหายใจลึกพยายามกลั้นความรู้สึกแต่น้ำตาก็ไหลลงมาอย่างช้าๆมนละยืนนิ่งตกใจเพราะไม่เคยคิดว่าคำพูดเรียบง่ายจากหัวใจของเธอจะทำให้คนที่เข้มงวดและเคร่งครัดเช่นเขาอ่อนไหวได้ถึงเพียงนี้อาจารย์ยกมือปาดน้ำตาแล้วเอ่ยเสียงสั่นว่าเธอทำให้ผมเข้าใจว่าการสอนภาษามันไม่ใช่เพียงการให้คะแนนหรือจับผิดแต่คือการเรียนรู้หัวใจของมนุษย์ ตั้งแต่นั้นมาในทุกชั้นเรียนเขาเริ่มเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เล่าประสบการณ์จริงของตนเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัววิถีชีวิตหรือสำเนียงท้องถิ่นที่เคยถูกมองข้ามเขาเริ่มบันทึกคำพูดเหล่านั้นและใช้เป็นตัวอย่างในการสอนแทนที่จะยึดแต่ตำรามนเองก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆหลายคนกล้าที่จะใช้ภาษาไทยในแบบที่สะท้อนตัวตนโดยไม่กลัวว่าจะผิด เสียงหัวเราะในห้องเรียนเริ่มดังขึ้นแทนที่ความเงียบอึดอัดนักศึกษาหลายคนที่เคยกังวลว่าจะใช้คำไม่ถูกกลับกล้าที่จะเล่าเรื่องชีวิตตนเองศาสตราจารย์มองพวกเขาด้วยรอยยิ้มอบอุ่นในใจคิดว่าภาษาไทยไม่ใช่แค่ภาษาที่สองที่เขาเรียนแต่มันได้กลายเป็นภาษาที่สอนให้เขาเข้าใจคุณค่าของความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง มนยังคงเขียนเรียงความต่อไปทุกสัปดาห์เธอไม่เปลี่ยนสไตล์การเขียนแต่กลับมีความมั่นใจมากขึ้นทุกถ้อยคำที่เขียนออกมาล้วนสะท้อนความรักความผูกพันและความทรงจำที่เธอมีต่อครอบครัวและบ้านเกิดศาสตราจารย์ทุกครั้งที่อ่านก็ยังรู้สึกเหมือนได้เดินทางเข้าไปในหัวใจของเธอ วันหนึ่งมหาวิทยาลัยได้จัดงานประกวดการเขียนเชิงสร้างสรรค์เป็นภาษาไทยนักศึกษาหลายคนต่างตื่นเต้นและเตรียมผลงานอย่างจริงจังมนเองก็ลังเลอยู่พักใหญ่เพราะยังคงคิดว่าภาษาเขียนของเธอไม่เป็นทางการและอาจไม่ถูกใจกรรมการแต่ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันที่เคยให้เธอตกเกรดกลับเป็นคนที่สนับสนุนเธอมากที่สุดเขาบอกว่าให้เธอเขียนด้วยหัวใจไม่ใช่เพื่อชนะใครแต่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่มีใครเล่าแทนได้ มนใช้เวลาหลายคืนในการนั่งเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับคุณยายเธอเล่าถึงกลิ่นข้าวหอมที่อบอวลในครัวเล็กๆเล่าถึงเสียงหัวเราะยามค่ำคืนและเล่าถึงถ้อยคำกล่อมก่อนนอนที่ยังติดอยู่ในความทรงจำแม้จะผ่านมาหลายปีแล้วทุกประโยคเต็มไปด้วยความรักความอ่อนโยนและความจริงใจ เมื่อวันประกวดมาถึงนักศึกษาหลายคนขึ้นไปอ่านผลงานของตนเองด้วยภาษาที่สละสลวยตามหลักวิชาการแต่เมื่อถึงคิวของมนเสียงของเธอสั่นนิดๆทว่าทุกคำที่เปล่งออกมาชัดเจนและอบอุ่นผู้ฟังในห้องเงียบลงราวกับต้องมนแม้แต่คณะกรรมการก็ยกหัวขึ้นมองอย่างตั้งใจ ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันนั่งอยู่แถวหลังสุดหัวใจเต้นแรงเขามองเด็กสาวคนนี้ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยให้เกรด F แต่วันนี้กลับยืนอยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายด้วยแววตาที่มั่นใจและคำพูดที่สะท้อนความจริงของชีวิตเขาน้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความภูมิใจ เมื่อมนอ่านจบเสียงปรบมือก็ดังก้องไปทั่วห้องกรรมการบางคนลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงความชื่นชมเธอไม่ได้เพียงแต่ได้รับรางวัลชนะเลิศแต่ยังได้รับหัวใจของผู้ฟังทุกคนในที่นั้นศาสตราจารย์เดินเข้าไปหามนหลังเวทีเอามือแตะบ่าของเธอแล้วพูดเบาๆว่าขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าใจว่าภาษาที่แท้จริงคือภาษาของหัวใจมนละยิ้มทั้งน้ำตาเธอรู้แล้วว่าการที่ครั้งหนึ่งเธอถูกตัดสินว่าไม่ถูกต้องไม่ได้หมายความว่าเธอไม่มีค่าแต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในชีวิตของเธอและในใจของอาจารย์ผู้เข้มงวดคนนั้น หลังจากงานประกวดวันนั้นชื่อของมนเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักศึกษาคนอื่นที่เคยกลัวการใช้ภาษาของตนเองได้ลุกขึ้นมาเขียนและเล่าเรื่องราวในแบบที่เป็นตัวเองหลายคนบอกกับเธอว่าไม่เคยคิดว่าภาษาที่พูดอยู่ทุกวันจะสามารถกลายเป็นงานเขียนที่ทรงพลังได้ขนาดนี้ ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันก็เปลี่ยนวิธีการสอนของเขาไปโดยสิ้นเชิงเขาเริ่มให้การบ้านที่เปิดกว้างมากขึ้นไม่จำกัดแค่บทความตามตำราแต่เป็นการให้เล่าเรื่องในชีวิตจริงหรือถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทกวีหรือเรื่องสั้นนักศึกษาทุกคนตื่นเต้นที่จะได้ทำงานเพราะไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหลักไวยากรณ์มากจนเกินไป บรรยากาศในห้องเรียนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการแบ่งปันเรื่องราวศาสตราจารย์เองก็นั่งฟังด้วยแววตาที่อบอุ่นทุกครั้งเขาจะจดบันทึกคำพูดหรือวลีที่ทำให้เขารู้สึกถึงความงดงามของภาษาไทยในมุมที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนบางครั้งเขาก็ขอให้มลช่วยอธิบายสำเนียงหรือความหมายของคำที่มาจากท้องถิ่นซึ่งทำให้เขาเรียนรู้ว่าภาษาไทยนั้นมีความหลากหลายลึกซึ้งมากกว่าที่คิด วันหนึ่งมนถูกเชิญไปพูดในงานสัมมนาเล็กๆที่มหาวิทยาลัยหัวข้อคือภาษากับอัตลักษณ์ เธอยืนอยู่บนเวทีเล็กๆตรงหน้าเพื่อนนักศึกษาและอาจารย์หลายคนเธอเล่าเรื่องราวตั้งแต่วันที่ได้รับเกรด F จนถึงวันที่ได้ยืนพูดในงานวันนี้เสียงของเธอเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและทุกประโยคก้องกังวานในใจผู้ฟัง ศาสตราจารย์มองเธอจากมุมหนึ่งของห้องน้ำตาไหลออกมาอย่างห้ามไม่ได้เขารู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นเพียงผู้สอนแต่เป็นผู้เรียนที่ได้รับบทเรียนล้ำค่าจากนักศึกษาคนหนึ่งและเขาก็สัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีวันลืมสิ่งที่มาลมอบให้ หลังจากงานจบหลายคนเดินเข้ามาขอบคุณมนและบอกว่าพวกเขารู้สึกกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นภาษาที่เคยถูกมองว่าไม่ถูกต้องกลับกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีเอกลักษณ์ไม่นานหลังจากนั้นเรื่องราวของมนก็เริ่มแพร่กระจายออกไปเกินกว่ามหาวิทยาลัยเพื่อนนักศึกษาบางคนเล่าเรื่องของเธอบนสื่อสังคมออนไลน์และได้รับการแชร์ต่ออย่างกว้างขวางคนจำนวนมากต่างชื่นชมในความกล้าที่จะยืนหยัดในตัวตนของเธอแม้จะถูกตัดสินว่าผิดในตอนแรกแต่เธอก็เปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ สื่อท้องถิ่นเริ่มสนใจและเชิญมนไปออกรายการเล็กๆเพื่อพูดคุยถึงประสบการณ์เธอนั่งอยู่ตรงหน้ากล้องเล่าเรื่องราวอย่างเรียบง่ายแต่จริงใจผู้ชมหลายคนที่ได้ฟังถึงกับน้ำตาซึมเพราะเรื่องราวของเธอสะท้อนถึงชีวิตของพวกเขาเองหลายครอบครัวที่พูดสำเนียงท้องถิ่นเคยกังวลว่าลูกหลานจะถูกมองว่าพูดไม่ถูกต้องแต่เมื่อได้ฟังมนพวกเขากลับภูมิใจในภาษาที่บ้านสืบทอดมา ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันเองก็ได้รับเชิญไปพูดในงานวิชาการระดับนานาชาติหัวข้อคือการสอนภาษาและวัฒนธรรมเขายกเรื่องของมนเป็นตัวอย่างหลักและเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าการเป็นครูไม่ได้หมายถึงการบังคับให้นักเรียนเดินตามกฎเกณฑ์เสมอไปแต่คือการเปิดใจเรียนรู้คุณค่าของสิ่งที่นักเรียนแบกมาจากบ้านเกิดผู้ฟังจากหลากหลายประเทศต่างปรบมือกึกก้องมีอาจารย์หลายคนเดินมาหาเขาหลังงานและบอกว่าพวกเขาเองก็อยากกลับไปปรับการสอนให้เคารพเสียงของนักเรียนมากกว่าที่ผ่านมาเขารู้ทันทีว่าสิ่งที่มนได้ทำไม่ใช่เพียงเปลี่ยนชั้นเรียนเล็กๆแต่เป็นแรงบันดาลใจที่ส่งต่อออกไปกว้างไกลมนเองก็ยังคงใช้ชีวิตนักศึกษาตามปกติแต่ทุกครั้งที่เธอจับปากกาเธอรู้สึกถึงพลังที่ต่างออกไปเธอไม่ได้เขียนเพียงเพื่อการบ้านหรือเพื่อเกรดอีกต่อไปแต่เขียนเพื่อเล่าเรื่องราวที่เธออยากบอกกับโลกใบนี้ศาสตราจารย์กับมนค่อยๆกลายเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางในการเรียนรู้ต่างฝ่ายต่างสอนและเรียนรู้จากกันและกันในทุกๆวันจนกว่าภาษาไม่ใช่เพียงแค่บทเรียนแต่เป็นสายใยที่เชื่อมโยงหัวใจของทั้งครูกับศิษย์เข้าด้วยกันกำลังจะเข้าสู่ปีการศึกษาสุดท้ายเธอเริ่มคิดถึงอนาคตและสิ่งที่อยากทำหลังเรียนจบในใจลึกๆเธออยากเป็นครูเพราะเธอได้สัมผัสแล้วว่าคำพูดและการให้โอกาสเพียงเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้อย่างไรเธอจึงไปเล่าให้ศาสตราจารย์ฟังด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความหวัง ศาสตราจารย์ยิ้มกว้างเขามองมนด้วยความภาคภูมิใจแล้วพูดว่าเธอมีคุณสมบัติของครูอยู่แล้วเพราะเธอรู้ว่าภาษามีชีวิตรู้ว่าคนเรามีเรื่องราวและรู้ว่าการสอนคือการมอบความเข้าใจไม่ใช่แค่การมอบกฎเกณฑ์เขาบอกว่าหากวันหนึ่งมนได้เป็นครูจริงๆเธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตนักเรียนได้มากมายเหมือนที่เธอเคยเปลี่ยนชีวิตของเขาหลังเรียนจบไม่นานมนได้มีโอกาสสมัครงานในโรงเรียนเล็กๆใกล้บ้านเธอเป็นครูสอนภาษาไทยให้กับเด็กๆที่บางคนพูดสำเนียงท้องถิ่นเข้มข้นจนเคยถูกล้อเลียนมนกลับยิ้มและบอกพวกเขาว่าสำเนียงของพวกเขาคือสมบัติที่ควรภาคภูมิใจเธอใช้ประสบการณ์ของตนเองเล่าให้เด็กๆฟังจนพวกเขากล้าที่จะพูดและเขียนโดยไม่กลัว ข่าวของครูมนเริ่มแพร่ไปทั่วชุมชนผู้ปกครองหลายคนมาขอบคุณที่เธอทำให้ลูกๆรักภาษาไทยและภูมิใจในรากเหง้าของตนเองศาสตราจารย์ชาวอเมริกันแม้อยู่ไกลก็ยังส่งจดหมายมาหาเธอเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่เขาสอนนักศึกษาใหม่เขามักจะเล่าเรื่องของเธอเสมอและบอกว่านักเรียนคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนมุมมองของครูทั้งคนได้ คืนหนึ่งมนนั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงานเล็กๆของโรงเรียนเธอหยิบสมุดเก่าเล่มหนึ่งออกมาเปิดดูมันคือสมุดที่เธอเคยเขียนเรียงความในวันที่ถูกให้เกรด F เธอยิ้มทั้งน้ำตาเพราะวันนี้เธอรู้แล้วว่าความล้มเหลวครั้งนั้นไม่ใช่จุดจบแต่คือประตูที่เปิดทางให้เธอเดินมาถึงจุดที่สามารถมอบแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเบาๆเธอวางปากกาลงบนโต๊ะแล้วพึมพำกับตัวเองว่าเกรดอาจไม่ใช่ทุกสิ่งแต่หัวใจและความจริงใจต่างหากที่ทำให้ภาษาเป็นสิ่งมีชีวิตและมีพลังหลายปีผ่านไปชื่อของครูมนกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างเธอได้รับรางวัลครูดีเด่นระดับประเทศจากผลงานที่ทำให้นักเรียนชนบทหลายร้อยคนกลับมารักการเขียนและพูดภาษาไทยอย่างภาคภูมิใจวันรับรางวัลเธอยืนอยู่บนเวทีใหญ่มีผู้คนมากมายปรบมือกึกก้องเสียงดังก้องไปทั่วหอประชุมในขณะเดียวกันศาสตราจารย์ชาวอเมริกันที่เคยสอนเธอก็บินมาจากต่างประเทศเพื่อมาร่วมงานเธอเห็นเขาในแถวหน้าและหัวใจเธอสั่นสะท้านเพราะคนตรงหน้านี้คือผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยให้เธอตกเกรด F แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางทั้งหมดเมื่อเธอก้าวขึ้นไปพูดบนเวทีเธอหันไปมองอาจารย์ด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่าถ้าไม่มีวันนั้นที่หนูถูกให้ตกหนูคงไม่ค้นพบว่าภาษาของหัวใจสำคัญกว่ากฎเกณฑ์หนูอยากขอบคุณอาจารย์ที่สอนให้หนูเชื่อมั่นในสิ่งที่เป็นตัวเอง ศาสตราจารย์ไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้อีกต่อไปเขาลุกขึ้นยืนปรบมือทั้งน้ำตาผู้คนทั้งหอประชุมต่างลุกขึ้นยืนตามเสียงปรบมือกึกก้องยาวนานจนทุกคนสัมผัสได้ว่านี่ไม่ใช่เพียงการยกย่องครูคนหนึ่งแต่คือการยกย่องพลังของความจริงใจและตัวตนหลังพิธีสิ้นสุดศาสตราจารย์เดินเข้ามาหามนโอบกอดเธอแน่นแล้วพูดว่าเธอคือครูที่แท้จริงไม่ใช่แค่ในห้องเรียนแต่ในหัวใจของผู้คนมากมายมนละยิ้มทั้งน้ำตาเธอรู้แล้วว่าชีวิตของเธอได้พิสูจน์ว่าเกรดไม่สามารถกำหนดคุณค่าของคนได้แต่สิ่งที่กำหนดคือความรักความศรัทธาและความกล้าที่จะเป็นตัวเองและจากวันนั้นเรื่องราวของเธอถูกเล่าขานต่อไปเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นนักเรียนครูหรือแม้แต่คนธรรมดาที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่พอดีพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าแท้จริงแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือเสียงของหัวใจที่ซื่อสัตย์และจริงใจค่ำคืนนั้นหลังจากงานเลี้ยงฉลองสิ้นสุดมนกลับมานั่งเงียบๆที่ระเบียงห้องพักโรงแรมแสงไฟในกรุงเทพระยิบระยับอยู่เบื้องหน้าเธอถือจดหมายฉบับเล็กที่ศาสตราจารย์ส่งให้ก่อนกลับไปต่างประเทศซองจดหมายนั้นเก่าแต่ยังคงหอมกลิ่นหมึกจางๆเธอเปิดอ่านช้าๆข้อความเขียนว่าวันแรกที่ผมให้คุณตกผมคิดว่าตัวเองกำลังทำหน้าที่ครูแต่จริงๆแล้วคุณต่างหากที่เป็นครูของผมคุณทำให้ผมรู้ว่าภาษาไม่ใช่สิ่งที่ต้องถูกต้องเสมอไปแต่คือสิ่งที่ทำให้เราจำได้ว่าเราเป็นใครผมหวังว่าวันหนึ่งคุณจะสอนคนอื่นด้วยหัวใจเหมือนที่คุณสอนผม น้ำตาของมนไหลออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความสุขเธอรู้แล้วว่าความพยายามทั้งหมดของเธอไม่ได้สูญเปล่า เธอได้ทำให้โลกเห็นว่าภาษาที่คนเคยดูถูกว่าง่ายเกินไปผิดเกินไปหรือบ้านบ้านเกินไปแท้จริงแล้วคือรากเหง้าที่ทรงพลังที่สุด ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันผู้สูงวัยเดินช้าๆเข้ามาในลานโรงเรียนร่างกายของเขาอ่อนแรงลงมากเมื่อเทียบกับวันวานมนรีบเข้าไปประคองและพามานั่งบนม้านั่งเด็กๆมองด้วยความสงสัยและเคารพศาสตราจารย์มองพวกเขาแล้วพูดช้าๆว่าที่นี่เองที่ทำให้ฉันเข้าใจว่าภาษาไม่ได้อยู่แค่ในตำราแต่อยู่ในหัวใจของผู้คนมนละยิ้มบางๆและตอบกลับว่าภาษาคือสะพานที่เชื่อมคนกับคนข้ามันไม่ใช่แค่ตัวอักษรหรือกฎเกณฑ์แต่คือเสียงจากหัวใจน้ำใสๆเอ่อคลอในดวงตาของศาสตราจารย์เขามองเด็กๆที่วิ่งเข้ามาล้อมรอบบางคนยื่นกระดาษเล็กๆพร้อมเขียนเรื่องราวของตนเองบ้างเล่าเรื่องแม่บ้างเล่าถึงทุ่งนาและต้นไม้ใหญ่บ้างพูดถึงยายที่คอยเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนศาสตราจารย์ฟังอย่างตั้งใจทุกถ้อยคำและพึมพำว่านี่แหละนี่คือความหมายแท้จริงของภาษา ความจริงที่ออกมาจากหัวใจภาพความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาในใจมนวันนั้นที่เธอเคยได้รับเกรด F น้ำตาไหลอาบแก้มขณะเดินออกจากห้องเรียนแต่ถ้าไม่มีวันนั้นเธออาจไม่ได้เดินมาถึงจุดนี้เธอหันไปมองศาสตราจารย์และพูดเบาๆว่าอาจารย์คะถ้าวันนั้นท่านไม่ให้ฉันตกฉันคงไม่ออกเดินทางตามหาความหมายของภาษาอย่างแท้จริงศาสตราจารย์ยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วตอบว่าและถ้าเธอไม่เคยเล่าความจริงของเธอให้ฉันฟังฉันก็คงไม่เข้าใจหัวใจของภาษาเช่นกันเราสอนกันและกันมาตลอดดวงอาทิตย์ยามเย็นค่อยๆลับขอบฟ้าแสงทองสาดกระทบใบไม้ราวกับธรรมชาติกำลังร่วมบันทึกความทรงจำสำคัญนี้ไว้ศาสตราจารย์เอ่ยขึ้นว่าภาษาเหมือนสายน้ำมันไม่เคยหยุดนิ่งบางครั้งเชี่ยวกรากบางครั้งสงบใสแต่ก็ยังคงไหลเวียนต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นเธอทำให้ฉันเห็นว่าสายน้ำนี้ต้องปล่อยให้มันไหลอย่างอิสระมลพักหน้าแล้วตอบและเด็กๆทุกคนก็คือสายน้ำเล็กๆที่จะรวมเป็นแม่น้ำใหญ่งานของฉันคือดูแลไม่ให้ใครถูกปิดกั้นแต่ให้เขาไหลไปตามทางของตัวเองแววตาของศาสตราจารย์ส่องประกายเขากล่าวว่าเธอไม่ได้เป็นแค่ครูแต่เธอคือผู้พิทักษ์วิญญาณของภาษาคำพูดนั้นทำให้มลกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เธอร้องไห้ออกมาแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดหากเพราะความสำนึกในคุณค่าและความกตัญญูเธอสัญญาในใจว่าจะรักษาภาษาวัฒนธรรมและหัวใจของลูกศิษย์ต่อไปไม่นานนักศาสตราจารย์ก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบแต่มลยังคงได้ยินเสียงของเขาในหัวใจทุกครั้งที่เธอสอนหนังสือเธอมองเด็กๆเขียนเรื่องราวของตัวเองและรู้สึกเหมือนเขายังคงยิ้มให้จากที่ไหนสักแห่งหลายปีต่อมาผลงานการเขียนของมนถูกรวบรวมเป็นหนังสือได้รับการเผยแพร่ไปทั่วประเทศหนังสือเหล่านั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวเล็กๆจากลูกศิษย์และบทเรียนจากชีวิตจริงมันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งรุ่นเข้าใจว่าภาษาคือเครื่องมือเชื่อมวิญญาณของมนุษย์และนี่คือจุดจบของเรื่องราวหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยได้เกรด F กลับกลายเป็นแสงสว่างที่ส่งต่อพลังแห่งภาษาและความรักไปยังคนรุ่นต่อๆไปเกรด F ที่เคยทำให้เธอร้องไห้กลายเป็นประตูสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเพราะแท้จริงแล้วความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความหมายที่แท้จริงของชีวิต